สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในรายการตั้มแวะมาคุยครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าสิ่งที่เรานะครับมุ่งมา่ปรารถนาในการใช้ชีวิตในแต่ละวันในการทำมาหากินในแต่ละวันนั้นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการมีบ้านหรือที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง มนุษย์คนเราเกิดมาคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเป้าหมายหลักอันดับแรกเลยก็คือการได้มีบ้านเป็นของตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงในการทำมาหากินนะครับในการที่จะทำประกอบอาชีพสุจริตต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งบ้านพักที่อยู่อาศัย เมื่อได้บ้านมาแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ การตกแต่งบ้านนะครับการรังสรรค์จัดแต่งบ้านให้สวยงามน่าอยู่ตามความใจชอบที่เรานั้นอยากให้เป็นไป หลายคนเองก็เลือกที่จะไปซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับตามร้านชื่อดังตามแบรนด์หรูๆหลายท่านเองก็ใช้การตกแต่งบ้านตามอัตภาพที่มีกันอยู่ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งของที่นำมาใช้ตกแต่งในบ้านนะครับหรือจะมาวางตั้งให้สวยงามกับบ้านพักของเรานะครับหรือจะเป็นคอนโดที่อยู่อาศัยที่เราอยู่นั้นอะไรควรได้อะไรควรนำมาใช้อะไรไม่ควรนำมาตั้งวางหรือมาจัดโชว์ วันนี้เดี๋ยวผมมาไขข้อข้องใจคุณผู้ชมกันนะครับตำราเรื่องของการตกแต่งบ้านนะครับให้เป็นมงคลด้วยของมงคลหรืออะไรที่ไม่เป็นมงคลต่างๆพวกนี้คุณผู้ชมสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับเวลาเลือกนะครับผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือว่าของประดับโชว์ในบ้านคุณผู้ชมสามารถเลือกสิ่งที่เป็นมงคลได้อันไหนไม่เป็นมงคลควรนำออกไปวันนี้มีอยู่หกสิ่งหกอย่างคุณผู้ชมที่ไม่สมควรนำมาตกแต่งวางจัดในบ้านบางคนชอบนะครับแต่ไม่รู้ว่า อะไร ที่เป็นสาเหตุที่ไม่ควรนำมาตั้งวางในบ้านเรานะครับ พอรู้ปั๊บคุณผู้ชมจะรีบหยิบออกทันทีเลยนะครับผมว่าได้อย่างนั้นนะฮะอย่างแรกเลยนะครับงู งูเนี่ยคือเป็นสัตว์ที่เป็นเอ่อเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษนะครับที่เรารู้จักโดยทั่วไปอาจจะเป็นงูเหลือมงูเห่างูจงอางนะสารพัดงูที่เราเห็นกันอยู่ ก็จะมีการจำลองแบบหรือว่าจะเป็นรูปภาพนะครับหรือว่าของตกแต่งบ้านที่เป็นลักษณะงูเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรนำมาจัดตกแต่งในบ้านโดยเด็ดขาดนะครับนะพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงูไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับรูปปั้นหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงูนะครับมันจะส่งผลให้คุณผู้ชมนั้นหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับใจร้อนนะและที่สำคัญเลยเนี่ยมักจะมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอารมณ์เข้ามาเป็นหลักดังนั้นเนี่ยบ้านจะร้อนดังนั้นไม่ควรนำอะไรที่เกี่ยวกับงูมาตกแต่งในบ้านเคหสถานเลยนะครับเพราะว่ามันจะเน้นเรื่องของอารมณ์ทำให้เรานั้นอารมณ์แปรปรวนใจร้อนขึ้นได้ นะครับอย่างที่สองเลยคุณผู้ชมครับอันนี้สาวๆชอบแน่นอนนะผมว่าได้เลยว่าเวลาไปเลือกของแต่งบ้านสาวๆหลายท่านเองเนี่ยมักจะเลือกสิ่งของสิ่งนี้นั่นก็คือนาฬิกาทรายนะครับโอ้โหหลากหลายรูปแบบนะทรายสีสวยสันเยอะแยะมากมายให้เราเลือกหลากหลายแบบแต่รู้ไหมว่านาฬิกาทราย ไม่สมควรนำมาจัดแต่งในบ้านนะครับ มันจะทำให้เรานั้นต้องเร่งรีบในการทำอะไรทุกสิ่งอย่าง งานก็ต้องเร่ง ชีวิตต่างๆก็ต้องเร่ง มันเร่งรีบและทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะครับ ดังนั้นไม่ควรใช้ตุ๊กตาหมีนะครับ หรือรูปปั้นหมีต่างๆนะฮะ จะทำให้เรานั้นไม่ทันคน อาจจะเสียรู้คน ดังนั้นไม่สมควรนำมาจัดแต่งวางนะครับ ตุ๊กตาหมีนะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพหมี หุ่นโมเดลหมีต่างๆ พวกนี้ไม่ได้นะครับ อันต่อมานะครับ อย่างที่สี่ จระเข้ อ่า จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับ เขาบอกว่าคนที่มีรูปปั้นจระเข้ รูปภาพจระเข้อะไรก็ดีในบ้านเนี่ย หรือในคอนโดห้องพักเราเนี่ยนะครับ จะทำให้อับโชคและมีคนคอยคิดมุ่งร้าย ไม่ประสงค์ดีต่อเราอยู่เสมอ ดังนั้นอย่านะครับ หรือไม่สมควรนำอะไรที่เกี่ยวกับจระเข้มาตกแต่งหรือวางโชว์ในบ้าน จะทำให้เกิดเรื่องอับโชคนะครับ บางครั้งเราอาจจะมีโชคอะไรต่างๆเนี่ยพอมาเจอตรงนี้ปั๊บ เรื่องของจระเข้นี่ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราอับโชคไปในทันทีนะครับ เห็นไหมฮะว่า สี่ อย่างแล้วนะครับ สี่ อย่างแล้วผมเชื่อได้เลยว่าในบ้านทุกคนเกือบจะมีนะครับ เกือบจะมีครบเลย หรือบางคนอาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หลีกเลี่ยงเลยเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยง อย่างต่อมานะครับคือหนูนะครับ หนูตุ๊กตาหนูก็ดี รูปปั้นหนูก็ดีนะครับ มันจะทำให้คุณถูกหักหลังหรือเอารัดเอาเปรียบจากคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะครับ การเอารัดเอาเปรียบแน่นอนใครๆก็ไม่ชอบ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดพยายามอย่านำอะไรที่เกี่ยวกับหนูมาตกแต่งหรือวางในบ้านในห้องเรานะครับ อันนี้ไม่ดีเลย สุดท้ายครับคือแมวนะครับ แมวนี่เป็นตุ๊กตานะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับ แมวเป็นๆไม่เป็นไรนะครับ แมวนี่เขาบอกว่าจะก่อให้เกิดการหลอกลวงเกิดขึ้นนะครับ แล้วจะมีคนเข้ามาฉกฉวยโอกาสหาผลประโยชน์จากตัวเรานะฮะ เป็นไงครับ ของแต่งบ้านทั้งหกอย่างที่ไม่เป็นมงคล หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง วันนี้ผมเอามาฝากคุณผู้ชมกัน อย่างไรกลับไปสำรวจดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่า วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ